ครับ สวัสดีครับ ช่องมหาเฮงพาม่วน มารายงานตัวแล้วนะครับมื้อนี้ เพราะว่าวานนี้วันที่ 5 สิงหา ผมมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมพิธีงานบุญนำเพิ่นที่วัดจุมศรี วัดปู่ชีปะขาว ก็คนก็หลายครับ หลาย หลั่งไหลจากมาแต่ทางใดเนี่ย ก็บ่มีภาพมาฝากแฟนคลับดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่าย เพิ่นห้ามถ่ายอิหยังทั้งสิ้น ว่ามันเป็นกฎระเบียบของเพิ่น เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อครับเด้อ ก็ขอบอกไว้ก่อน บ่มีภาพมาฝาก ไปร่วมงานนำเพิ่นซื่อๆ ไปทำบุญนำเพิ่น ไปเบิ่งบรรยากาศเพิ่น ก็โอ้ เป็นดีใจนำเพิ่นครับ เพราะว่าเพิ่นลูกค้าลูกพวกเขาเจ้ามาทำบุญนำเพิ่นนี่มาทุกสารทิศครับ มาหลาย มาทุกแก่ซุมุม มาทุกจังหวัด เหนือก็มา ใต้ก็มา มาทุกทิศทุกทางแหละครับ ครับ มื้อนี้ก็เลยสิได้นำข่าวสารมาบอก หาผู้ใดรอคอย เพราะว่าผมเบิ่งคอมเมนต์ เขาเจ้าก็อยากรู้จักยอดเนาะ ยอดคนทำบุญเมื่อวานนั้นหลายปานใด ก็ช้าแน่ครับ เพราะว่าก็ต้องรอทางเพิ่นประกาศออกมาครับ จั่งสิได้อันนั้น เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายบ่ให้หยัง เฮาก็ต้องรอเพิ่นเป็นกฎระเบียบของทางเพิ่น ผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดครับ ก็ต้องให้เพิ่นประกาศออกมา เฮาจั่งสิเอามาแจ้งได้ ช้าแน่ครับ แต่ว่าชัวร์ครับ เพราะว่าผมก็ได้มาแล้ว เพิ่นก็ร่วมมาทั้งหมดนั่นละ ให้มาแล้ว ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังแรงใจ ช่องมหาเฮงพาม่วน ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามผมอย่างล้นหลามครับ ขอบคุณหลายๆ เลยครับเด้อ ผมก็บ่มีหยังตอบแทนดอก แต่ผมก็สิหาแนวเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมาให้ มาฝากให้ เพื่อผู้ใดมักนำแนวหมู่นี้ มันบ่เข้าไผออกไผครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภก็จั่งเป็นดวงไผดวงมันครับ ผมเป็นแนวทางซื่อๆ เด้อ เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล คันได้ยินได้ฟังแล้วก็ฟ้าวไปหาซื้อ หามันถืกกับความฝันของ เพราะว่าหามันบ่มีหม่องซื้อ เขาเจ้าก็สิ ผู้ใดก็จดจ่อหมดแหละครับ ผมก็ท่าคือกัน ผมจั่งว่าผมก็เลยมารายงานนั่นล่ะ ยอดเพิ่นก็หัวแต่ออกมา เพราะว่ามัน มันหลายครับ มันชั่วสิรวบรวมกันได้ มันก็หลาย มาทุกทิศทุกทางครับ คนก็เลยสรุปบ่ทันได้ ก็เลยช้าแหน่ วานก็เบิดมื้อจนค่ำจนนั่นครับ เขาเจ้าก็ได้ ผมก็เลยมื้อนี้ผมก็เลย เขาเจ้าออก ทางวัดเขาเจ้าออกมาแล้ว ผมก็เลยต้องมาฟ้าวมารายงานตัว หาผู้ใดมักนำไปหาซื้อไว้ ครับ ผมก็สิมารายงานเด้อ มันมีสามยอดทั้งหมดครับ ก็เป็นหนึ่ง ยอดถวายปู่ชีปะขาวครับ ยอดถวายปู่ชีปะขาว ฟังไว้นะครับเด้อ จับไว้ จำไว้ เบิ่งบ่ทันกะเบิ่งซ้ำ จั่งสิฟังครับ จั่งสิจับประเด็นได้เด้อ เพราะว่ายอดเงิน เงินหลายอีหลีครับ อันนี้เป็นยอดถวายปู่ชีปะขาวเด้อ เป็นยอดเงิน 2,634,132 บาท ทั้งหมดเด้อครับ อันนี้เป็นยอดถวายปู่ชีปะขาว และยอดที่สอง เป็นยอดสร้าง เป็นยอดสร้าง เพิ่นสิสร้างศาลาเพิ่นนั่นล่ะ สร้างโบสถ์สร้าง เป็นยอดมหาชนที่ร่วมกัน สู่หม่องสู่บ่อนมาร่วมกันนั่นล่ะ ก็สิเป็นยอด อันนี้คือ 5,419,725 สตางค์ครับ ฟังไว้ ผู้ใดฟังบ่ทันกะกลับไปฟังใหม่ครับ กลับไปฟังใหม่ อย่าให้พลาดเด้อครับ มีประเด็นหมดครับ งวดก่อนก็คือกัน ยอดรวมเพิ่นก็ ยอดผ้าป่ายอดรวมเพิ่นก็ ว่ามัน 198 ล่ะ โอ้ บ่แม่น 298 ครับ ยอดผ้าป่างวดว่าหั่นก็เข้า แต่ว่าผมบ่ได้มาลงรายงานให้ฟัง ผมเว้าแต่ยอดอันอื่น ยอดที่เพิ่นให้ตัวเลขเท่านั้น ผมบ่ได้รายงานยอดผ้าป่าเนาะ บาดนี้ยอดสองยอดนี่รวมกันได้ทั้งหมด 8,053,832 บาท ครับ จำไว้เด้อ 832 บาท ก็มีสตางค์พร้อมครับ 25 สตางค์ ฟังชัดๆ ครับ มีประเด็นครับ ผู้ใดมักกับ หลังจากฟังคลิปนี้ ต้องฟังให้แน่นอนครับ ต้องฟังให้ละเอียด เพราะว่าเป็นยอดรวมนะครับนี่ ยอดรวมเงินทำบุญทั้งหมด ที่เพิ่นสรุปออกมาแล้ว 8,053,832 บาท 25 สตางค์ เป็นไงครับ มีคนมักนำบ่ นี่ล่ะยอดรวมทั้งหมดทั้งสองยอด รวมมาเป็นยอดเดียว ได้เท่านี้ ก็ท้ายมันก็ 832 บ่แน่เด้ ฟ้าวครับ ฟ้าว รีบหาด่วนเลยครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ 832 กับ 25 สตางค์ ไม่แน่ ก็เป็นยอดผ้าป่ายอดคลื่นมหาชนที่เขาเจ้าไปทำบุญครับ หาเป็นอย่างบุญ ผู้ใดบ่เคยซื้อ บ่เคยเสี่ยงโชคก็ไปหาซื้อไว้ครับ เพราะว่าก็มาจากทุกพื้นที่เขาเจ้ามาก็ได้ มาทุกหม่องทุกหัวระแหงเลยครับ คนหลาย คลื่นมหาชนเลยเมื่อวานนี่ เต็มรถติดครับ เป็นยาวเป็นกิโล 2 กิโล ตอดนำข้างทาง มันก็หัวก็เคยเห็นนี่แหละ ว่าเพิ่นสิสร้างเพิ่นก็เลยนั่นแหละ คนมาร่วมบุญร่วมกุศลนำเพิ่น สำหรับยอดผ้าป่าก็มีประมาณนี้ครับ ก็ผู้ใดมักนำก็ฟ้าวเด้อครับเด้อ หาเป็นหยังบุญหยังคุณ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก่อนสิซื้อบ่ได้ครับ ซุมเขาเจ้าหา เขาเจ้าก็หาคือกัน เขาเจ้าหา เขาเจ้าเสี่ยงไว้ คนละใบสองใบ พอได้ติดกระเป๋า พอบ่ได้เสียโอกาสครับ นี่ละก็มีส่ำนี้ละครับ เพราะว่าแอดก็เลยมารายงานให้ฟัง ผู้ใดฟังบ่ทันก็ย้อนคืนไปฟังเบิ่งใหม่นะครับเด้อ ย้อนไปคืนเบิ่งใหม่ เพราะว่าเป็นแนวทางครับ เป็นแนวทาง แอดมาบอกให้เป็นแนวทางซื่อๆ จำได้บ่ครับ ย้ำอีกที ยอดรวมทั้งหมด ปลายยอดรวมทั้งหมดน่ะ 832 บาท 25 สตางค์ ครับ ผู้ใดอยากฮู้จักยอดกะผมก็ได้มารายงานให้ฟังแล้ว พิจารณาเอาครับ เพราะว่าคันมียอดเพิ่มหรือว่ามีอิหยังเพิ่ม แอดก็สิฟ้าวมารายงานให้ฟังคือกัน แอดจะหาข่าวคือกันครับ เพราะว่าเพิ่นอันนั้น เพิ่นให้ร่วมทำบุญกันหลายคน มันมาทุกสารทิศครับ จักไผไปไส บ่เคยเห็นเงินล้านเงินแสนก็ได้เห็นครับ นั่นล่ะ เป็นบุญนำบุญนำคุณอยู่ครับ บ่เคยได้เห็น บ่เคยสัมผัสนำเพิ่น ก็ได้เห็นแล้ว เมื่อวานนี่ แต่มีข่าวคราวอิหยังกะ แอดก็สิฟ้าวลงให้เด้อครับเด้อ ติดตามต่อไป เพราะว่ามันสิมียอดที่เด็ดอีกอยู่ อันนี้เพียงเป็นน้ำจิ้มซื่อๆ เป็นยอดผ้าป่ายอดมหาชนครับ ที่คนทั่วประเทศที่ร่วมมา ทั้งเงินเมืองนอกแหน่ ผู้เขาเจ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เขาเจ้าก็โอนมาให้ทำบุญซอยซี้นะ อันเป็นยอดเด้อครับเด้อ เน้นย้ำเป็นคือยอด แล้วก็คันมันมีอิหยังเพิ่มมาอีก เพราะว่าถ้าเพิ่นให้แนวทางเสี่ยงโชคมาอีก ผมก็สิฟ้าวลงมารายงาน มิฉะนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ กดติดตามไว้ ถ้ามีข่าวสารอิหยังผมสิฟ้าวมารายงานให้ฟัง เพื่อบ่ได้เสียโอกาสครับ เข้าคักเด้อครับ เบิ่งจำนวนเงินเพิ่นที่เขาเจ้ามาทำบุญนำอะ ซุมเขาเจ้าถืกหลาย เขาเจ้าหมานโชคหมานหลายกะ เขาเจ้ากะเข้ามาคนละหลายแสน ผู้หนึ่งบริจาคเป็นแสน 2 แสน เป็นล้าน 2 ล้านก็มีครับ ผู้เขาเจ้าโชคเขาเจ้าหมาน นี่ล่ะครับ เอา ฝากกดติดตามไว้นะครับ มีข่าวสารหยังมันจั่งสิบ่ได้พลาดครับ ผมจะได้นำมาลงให้ฟัง ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เพราะว่าหลังจากยอดตัวนี้แล้ว ก็ต้องมีมาอีกครับ มาอีกแท้ครับ อย่าพลาด มิฉะนั้นอย่าพลาดครับ ฟังไว้เลย มีกดกระดิ่งแจ้งเตือน ลงยามใดเปิดปุ๊บ จะได้ทันหมู่ครับ ว่าซั่นมันเพราะว่าดังทั่วประเทศแล้วครับ ผมคิดว่า เอา ขอสุดท้ายนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภครับ ให้มีโชคมีลาภสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตาม สำหรับกำลังแรงใจที่เข้ามาอย่างล้นหลามนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ล่วงหน้าเด้อครับเด้อ เอา สวัสดีครับ